ถึงไม่มีใครมาสวดแต่เราเปิดบทสวดไว้เนี่ย คลื่น ที่อื่นที่เขาสวดสดๆมันก็มาที่นี่เพราะมันเป็นกระแสเดียวกัน คลื่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าใคร เข้าใจในการเปิดบทเนี่ย จะเข้าใจ เพราะในยุคหลังเนี่ย ช่วงเนี้ย มีคนสวด จักรพรรดิเนี่ยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ โดยเฉพาะเมืองนอกเนี่ย ตอนนี้เขาก็สวด ดึกๆของเขาดึกของเราสว่างเนี่ยเขาก็สวดสวดมันก็ไปหมดโลกธาตุเนี่ย เพราะกระแสจิตเนี่ย มันไปได้ไกล <laughs> มันจะใกล้ๆมันไปทั่วโลกธาตุสามโลกธาตุเนี่ย ที่เดียวมันไปไม่ได้ ก็คือข้างล่าง เราไม่สามารถจะลงไปได้ เพราะมันเป็นคลื่นของความทุกข์ เวลาเราแผ่เนี่ย มันจะติด ติด มันมันมันจะติดคลื่น มันจะลงไปไม่ได้ เพราะทั้งหมดข้างล่างทั้งหมดเนี่ยเป็นดินแดนแห่งความทุกข์ ต่อให้พระเจ้าแผ่ลงไปเนี่ย มันก็ลงไม่ได้ ยกเว้นหยุด เขาจะหยุดทรมานแค่นั้นเอง ถ้าเป็นโพธิสัตว์ที่บารมีเยอะๆหรือรวมโพธิสัตว์และบริวารทั้งหลาย ผ่านมาที่เราเวลาสวดเนี่ย แล้วก็แผ่ลงไปเนี่ย เราไม่สามารถจะดึงเข้ามาได้ เขาเพียงแต่หยุด หยุดทรมานแค่นั้นเองแค่นี้ มันลงไปไม่ได้ แต่เครื่องบน จากจาตุมไปบนนู่นไปพรหมน่ะ ยังไงเวลาเราสวดมันก็ถึงอยู่แล้ว แต่เขาจะน้อมไม่น้อมแค่นั้นเอง ถึงนะ เพราะมันสะเทือน มันสะเทือนเพราะเหตุไร เพราะหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ย ท่านเป็นโพธิสัตว์ ซึ่งบารมีท่านยังทิ้งเต็มแผ่นดินอยู่ แล้วก็บารมีของจักรพรรดิ หลวงตา แนะนำทุกคนนั่นแหละ อย่าไปทำอะไรเลยนั่งสวดมนต์นั่นแหละดีที่สุดแล้ว ขี้เกียจก็นอนนอนสวดนั่นนะนอนในเต็นท์นะนอนในห้องนะเปิดบทสวดนะ พร้อมกับถ้ำเขามีอยู่แล้ว หลับไปตื่นขึ้นมาก็สวดยืนเดินนั่งนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำที่สักห้าปีสิบปีเนี่ย แล้วจะไม่รู้อะไรเลยเนี่ยคนเป็นเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ รู้แล้วกูจะรวยหรือไม่รวยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกคนไม่รู้จริงๆ <laughs> ทำจริง ทำจริงก็ได้จริงนะนะพูดถึงนะ